ทุกอย่างนี่มันต้องเบ็ดเสร็จ ดูเบ็ดเสร็จแล้ว โครงการนี้ ภายในสิบปีกลับคืนหมด ต่อจากสิบปี เป็นกำไรทั้งนั้น ถ้าทำจริงๆ ทีหลังครูคนเครงก็ ก็ทำให้ ครูคนเครงไม่ได้ทำให้แห้ง ทำให้มีมีน้ำอยู่ในครูคนเครงต่อกับ ทะเลน้อยสงขลา ที่ที่พัทลุง ที่เคยมีช้างตัวเล็กๆอ่ะ ที่ เดี๋ยวนี้แห้งลงแห้งลงแห้งลง จะมีเป็นสวน เป็นเอ่อเป็น <coughs> เป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งมีนกมี มีอะไรต่างๆเต็มแต่เดี๋ยวนี้มันชักจะน้อยลงเกิดจะไม่มี นกที่หายากในโลก จะกลับมาที่นั่นได้ จะมีความชุ่มชื้นทะเล สงขลา ก็จะ อุดมสมบูรณ์ต่อไป เพราะว่าเราทำส่วนนี้ เป็น โครงการเหมือน แม่น้ำบางนาราแต่ยักษ์ใหญ่โตมาก โครงการปากพนังแล้วก็ไปทำทางโน้นที่ที่สงขลา เป็นโครงการยักษ์ใหญ่ ตั้งร้อยเท่า โครงการบางนาราเนี่ย จะเป็นผลประโยชน์ เป็นกี่หมื่นกี่แสนล้านกี่ล้านล้านบาท ในอนาคต ถ้าทำ ป่าไม้เปิม ที่ข้างบนที่จะอวดอะไรต่างๆสามารถที่จะ ที่จะ ทำให้ดีก็น้ำก็จะลงมาน้ำจืดน้ำเรียบร้อย ผู้คนเครงก็จะดีผู้คนเครงก็จะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างดีที่สุด เพราะว่าผู้คนเครงนั่นก็คือเมืองเมืองกรุงชิงนี่นั่น กรุงชิงอยู่ในนี้อยู่ในผู้คนเครง มีภูเขากรุงชิงไม่ได้อยู่ ท่าศาลา ท่าศาลานั่นนะที่เขาเรียกกรุงชิงไม่ใช่ กรุงชิงอยู่ในผู้กรุงเครง สำเภาเมื่อจะมาจากเมืองจีนเคยเข้ามาในนี้ มีของเก่าอย่างนั้นเต็มนะ โครงการโครงการปากพนังมีความสำคัญอย่างนี้ จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพัทลุง ตลอดจนจังหวัดสงขลา ได้ประโยชน์หมด ทะเลสาบสงขลาซึ่งกำลังตายก็จะฟื้นสภาพขึ้นมาฝนฟ้าจะมากลับมาตามฤดูกาล ทุกสิ่งทุกอย่างจะจะมีอย่าง